ไป Singapore ครั้งแรกจะเป็นยังไง ใครบอกว่า Singapore ไม่มีอะไรเที่ยว ตามมาดูนี่ ไป Singpoร์ใช้เอกสารอะไรบ้าง นี่เป็นการไปต่างประเทศครั้งแรกของทิปนะคะ ดังนั้นแน่นอนว่าเราจะต้องเตรียมตัวและเอกสารให้พร้อมที่สุด ใช้เอกสารอะไรบ้าง หนึ่ง พาสปอร์ต ตัวนี้ทิปทำที่ เอ็ม บี เค นะคะ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท ภายใน เจ็ด วันเนี่ยเราก็จะได้รับหนังสือเดินทางแล้ว ซึ่งเราอ่ะสามารถที่จะให้เขามาส่ง หรือเราสะดวกที่จะไปรับเองที่ เอ็ม บี เค ก็ได้ สอง เรื่องของตั๋วเครื่องบินค่ะ สามารถจองได้ที่แอปพลิเคชันของสายการบินนั้นๆนะคะ หรือจะไปซื้อที่หน้าเคาน์เตอร์ตรงสนามบินก็ได้ แต่ทิปอะแนะนำเป็นการจองผ่านแอปไปเลย เพราะว่าสะดวกและรวดเร็ว ซึ่งราคาของแต่ละสายการบินนะคะ ก็จะไม่เท่ากัน ทุกคนสามารถเลือกสนามบินและราคาที่เราโอเคที่สุดได้เลยค่ะ ในส่วนของโรงแรมค่ะ ทริปนี้ทิปเลือกพักที่โรงแรม Hotel แปดสิบเอ็ด Orchid ทั้ง เจ็ด คืนเลยนะคะ เพราะว่าเราอ่ะไม่อยากที่จะเสียเวลาไปกับการย้ายของ และ Singapore ก็สามารถที่จะเดินทางได้ง่าย แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวแต่ละที่ก็คือไม่ไกลกันมากนักค่ะ ราคาโรงแรมก็จะอยู่ที่ สามพัน บาทต่อคืน เป็นห้องขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ เหมาะสำหรับคนที่เป็นสาย activity ที่ไม่ค่อยอยู่ห้องเน้นออกไปทำกิจกรรมข้างนอกมากกว่า สี่ การกรอก เอส จี Arrival Card เพื่อยืนยันการเข้าประเทศค่ะ อันนี้จะต้องกรอกก่อน สาม วันก่อนเดินทางนะคะ เป็นการนำข้อมูลพาสปอร์ต การจองโรงแรม ตั๋วเครื่องบิน เพื่อยืนยันการเข้าประเทศของเขานะคะ เอกสารทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพาสปอร์ต การจองโรงแรม หรือว่าการกรอก เอส จี Arrival Card นะคะ อันเนี้ยที่อยากให้ทุกคนเนี่ยปริ้นออกมาด้วย เผื่อในกรณีที่เราโดนตม.เรียกนะคะ เราจะได้มีหลักฐานเพื่อยืนยันว่าเราอะมาเที่ยวจริงๆ นอกเหนือจากเอกสารที่ทิปแจ้งไปเบื้องต้นนะคะ ก็คือจะเป็นการแลกเงิน ซึ่งทิปอะแนะนำว่าแลกจากที่ไทยเลย เพราะเราจะได้เรทราคาที่ดีกว่า ถ้าเทียบกับการไปแลกที่สนามบินของเขานะคะ สามารถแลกได้ที่ Super Rich Thailand ตามห้างสรรพสินค้า หรือแลกที่สนามบินที่ไทยก็ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของซิมการ์ดค่ะ ทิปซื้อผ่านแอปพลิเคชัน Klook นะคะ ซื้อที่ไทยจ่ายเงินที่ไทยค่ะ แล้วก็นัดรับที่เคาน์เตอร์ ยู โอ บี ที่สนามบินชางกีได้เลย โอเคค่ะเพื่อนๆ เมื่อเอกสารพร้อมแล้วนะคะ ก็ได้เวลาออกเดินทางไป Singpoร์ ตอนนี้เรามาถึงสนามบินสุวรรณภูมิเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื่องจากเราบิน flight สองทุ่มโดยสายการบิน Singapore แอร์ไลน์ค่ะ ระยะเวลาในการบินนะคะจะอยู่ที่ สอง ชั่วโมง เราบิน flight เย็นค่ะ ก็เลยจะมีอาหารให้เราทาน ทิปเลือกเป็นมักกะโรนีค่ะ พร้อมขนมหวานอีกหนึ่งชิ้น บิน flight กลางคืนเนี่ยจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่ง โดยส่วนตัวแล้วอะทิปเป็นคนชอบดูวิวมากๆ พอบินตอนกลางคืนก็คือมองไม่เห็นอะไรเลย ตรงนี้ก็คือแอบเสียดายนิดหน่อย และแล้วเราก็มาถึงสนามบิน Singapore กันแล้วนะคะทุกคน หลังจากรับกระเป๋าเสร็จก็เกือบเที่ยงคืน ซึ่งร้านก็ปิดไปเกือบหมดแล้ว จะมีแค่ร้านที่ขายซิมการ์ด ร้านแลกเงินบางร้านนะคะที่ยังเปิดอยู่ ทิปเก็บภาพบรรยากาศสนามบินชางกีตอนกลางคืนมาให้ดูด้วยค่ะ สวยไปอีกแบบ ความยากอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการเรียกรถ เราเรียกแกร็บกันเป็นชั่วโมงค่ะ โดยไม่มีรถเลย เราก็เลยตัดสินใจโบกรถเอาเลย แล้วก็คือได้รถด้วย สุดท้ายเนี่ยเราก็มีรถไปโรงแรมแล้วนะคะทุกคน เย้ ระหว่างทางไปโรงแรมค่ะ จะเห็นได้ว่า Singapore เวลากลางคืนเนี่ยเขาจะเปิดไฟสว่างมาก มีคนที่ยังปั่นจักรยานอยู่ คนที่ยังออกกำลังกายอยู่ คิดดูว่าประเทศเขาเนี่ยจะต้องปลอดภัยขนาดไหน ผู้คนถึงกล้าออกมาปั่นจักรยานที่สวนสาธารณะข้างทางเวลานี้กันนะ ถึงโรงแรมอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกที่โรงแรมมีให้ภายในโรงแรมนะคะ ก็คือทีวี ครีมอาบน้ำ ยาสระผม ทิชชู่ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน แล้วก็ถุงขยะค่ะ หลังจากอาบน้ำเก็บของเสร็จแล้วก็ได้เวลานอน พร้อมลุยเที่ยววันพรุ่งนี้กันค่ะ รวบรวมจุดเช็คอินที่ห้ามพลาดเมื่อไป Singapore จะมีที่ไหนบ้างไปดูกันเลย เอ็ม ซี ไอ เดิมเคยใช้เป็นสถานที่คุมขังนักโทษ และเป็นที่ตั้งของกองบัญชาการตำรวจ อันเก่าแก่ของประเทศ Singapore ก่อนที่จะกลายมาเป็นอาคารหลักของกระทรวงการสื่อสารสารสนเทศ กระทรวงวัฒนธรรมชุมชน และเยาวชนในปัจจุบัน โดยตึกนี้จะมีทั้งหมด หก ชั้น ด้วยความที่ตึกมีลักษณะโดดเด่น จึงทำให้ผู้คนมาถ่ายรูปเช็คอินที่นี่เป็นจำนวนมาก เมอร์ไลออน หรือสิงโตพ่นน้ำ สถานที่ที่เมื่อมาเยือน Singapore ก็ต้องมาถ่ายรูปกับรูปปั้นสิงโตพ่นน้ำ หากมา Singapore แล้วไม่ได้มาถ่ายรูปจะถือว่ามาไม่ถึง โดยจุดนี้นะคะ เราสามารถที่จะชมการแสดงแสงสีเสียงในเวลากลางคืนได้ มีการฉายโปรเจคเตอร์มาที่เมอร์ไลออน เหมือนเป็นการบอกเล่าเรื่องราวความสนุกสนานที่เกิดขึ้นกับชีวิต การทำกิจกรรมในประเทศ Singapore ซึ่งเราชอบแล้วก็รู้สึกว้าวมากๆ ย่านคลาร์กคี แหล่งรวมที่เที่ยวและร้านอาหาร กลางคืนจะประดับตกแต่งไปด้วยแสงไฟ ใครที่ชอบบรรยากาศยามค่ำคืนต้องห้ามพลาด พิพิธภัณฑ์ Art Science Museum ภายในเป็นการจัดนิทรรศการแสงสี มีกิจกรรมให้วาดภาพระบายสี และนำภาพที่เราออกแบบเสร็จแล้วให้เจ้าหน้าที่เพื่อขึ้นโชว์แบบนี้เลย น่ารักมากๆ ค่าเข้าชมผู้ใหญ่จะอยู่ที่ ยี่สิบสาม ดอลลาร์ Singapore หรือเท่ากับ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท สามารถมาซื้อที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะคะ เวลาเปิดปิดคือ สิบนาฬิกาถึง หนึ่งทุ่ม มารีนาบาราด จุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดในการทำกิจกรรมยามเย็น เช่น การมาปิกนิก เล่นว่าว ถ่ายรูป ชมพระอาทิตย์ตก หรือถ้าใครไม่ชอบนะคะ สามารถที่จะเดินเล่นหรือปั่นจักรยาน ที่สำคัญก็คือเข้าชมฟรีและเปิดตลอดเวลาค่ะ สะพานเฮนเดอร์สัน เป็นสะพานคนเดินที่สูงที่สุดใน Singapore สะพานแห่งนี้เปิดให้เข้าชมฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทุกคนเห็นตรงนั้นไหมคะ นั่นคือจุดที่เราสองคนจะต้องขึ้นไป กว่าจะถึงก็คือเล่นเอาเหงื่อตกกันเลย แนะนำมาช่วงเช้าเพราะว่าอากาศยังไม่ร้อนมากและคนยังไม่เยอะ มองจากด้านบนนะคะ ก็จะเห็นธรรมชาติที่รวมตัวอยู่กับเมืองได้อย่างลงตัวมากๆ ที่เขาว่าคนที่นี่คุณภาพชีวิตดีก็ไม่แปลกใจเลย เพราะมันดีมากจริงๆ Fort Siloso Skywalk ที่เซนโตซา เป็นทางเดินด้านบนยอดหอคอย มีความสูงเท่ากับตึก สิบเอ็ด ชั้น ตอนขึ้นลิฟต์ไปก็แอบเสียวเหมือนกันนะ มองจากด้านบนนะคะ จะเห็นมุมกว้างของเกาะเซนโตซาทั้งหมดเลย ซึ่งมีทางเดินศึกษาธรรมชาติสองข้างทาง สกายวอล์กนี้นะคะ ยาวไปจนถึงป้อมปืนใหญ่โบราณ ซึ่งในอดีตถูกใช้เป็นที่สังเกตการณ์ของทหารสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ซิโลโซบีช เป็นหนึ่งในหาดที่มีชื่อเสียงของ Singapore มีนักท่องเที่ยวเดินทางมามากมาย โดยที่นี่นะคะจะมีกิจกรรมหลากหลายให้ทำ อย่างเช่น การมาเล่นน้ำทะเล ว่ายน้ำ โรยตัว พายเรือคายัก วอลเลย์บอล นอนอาบแดด เดินเล่นริมหาด ปั่นจักรยาน ส่วนตอนกลางคืนนะคะ จะมีการโชว์แสงไฟโดยการใช้ไฟเนี่ยส่องไปที่หาดและทะเล ทำให้เกิดแสงสีที่สวยไปอีกแบบ หาดเปิดให้เข้าชมฟรี แต่ถ้าใครต้องการที่จะทำกิจกรรม หรือว่าดูการแสดงอย่างอื่น ก็ต้องเสียค่าเข้าเพิ่มเติมนะคะ National Gallery หอศิลป์แห่งชาติ Singapore ภายในจะมีการจัดแสดงผลงานศิลปะมากกว่า แปดพัน ชิ้น เป็นนิทรรศการบอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ของ Singapore โดยมีทั้งหมด หก ชั้นด้วยกัน โดยชั้นที่ หก นะคะ จะเป็นร้านอาหารและก็บาร์ ที่เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปใช้บริการและก็ถ่ายรูปได้ ค่าเข้าสำหรับผู้ใหญ่นะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบ ดอลลาร์ Singapore หรือคนละ ห้าร้อย บาทไทยนั่นเอง เวลาทำการนะคะ วันจันทร์ถึงพฤหัส เสาร์และอาทิตย์ เปิด สิบ โมงถึง หนึ่ง ทุ่ม และวันศุกร์เปิด สิบ โมงถึง สาม ทุ่ม Universal Singapore อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สามารถมาเที่ยวได้ทั้งครอบครัว ประกอบไปด้วย เจ็ด โซนคือ Hollywood Madagascar Far Far Away The Lost World Ancient Egypt Science City and New York เราไปกันช่วงปลายปี พยายามเลือกวันที่คิดว่าคนจะน้อยที่สุด แต่แล้วสิ่งที่เจอก็คือนักท่องเที่ยวมากันเยอะมาก พนักงานแต่ละจุดมีน้อย ทำให้การเล่นเครื่องเล่นแต่ละเครื่องเนี่ยต้องรอคิวเป็นชั่วโมง และใช้เวลาในการรออาหารนาน ใครจะมาแนะนำให้หาวันดีๆ จะได้ไม่เจอคนเยอะแบบเรา การจองตั๋วทิปจองที่คลุก ราคาดีและมีแพ็กเกจให้เลือกหลากหลาย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูที่หน้าเว็บนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ การเตรียมตัวและเอกสารที่ต้องใช้ในการเดินทางไป Singapore ง่ายมากๆเลยใช่ไหม และสำหรับจุดเช็คอินยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ อี พี หน้าทิพย์จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวใน Singapore เพิ่มเติม ฝากเพื่อนๆกดติดตามจะได้ไม่พลาดที่เที่ยวดีๆแบบนี้ หากใครมีคำถาม คำแนะนำ หรืออยากแชร์ประสบการณ์การเดินทางไป Singapore ที่ผ่านมา สามารถมาคอมเมนต์คุยกันได้เลยนะคะ หากมีข้อมูลส่วนใดที่ผิดพลาด ทิพย์ต้องขออภัยมาณที่นี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดคอมเมนต์ กดเลย กดเลย